ครับก็สวัสดีครับช่างตุ้มครับ อ่าผมทำหัวนี้เสร็จแล้วนะครับ หัวที่ผมลงคลิป เมื่อเช้า เสร็จแล้วลูกค้ามีข้าวเจ้าแดงไหมผมสีพอดีนะครับ จัดเข้าระบบแซมสามเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าจะเอาไปใส่กับ ตัวแซมเก้า ที่มีโมเล่ ตะแกรงโยกอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ครับ ก็เอาไปใส่เองนะครับโมเล่เล็ก อ่ะมาดูกันครับว่าหนึ่งกระสอบมันจะกี่นาที เดี๋ยวผมลองเทสนิดนึงดูแล้วนะครับ ไวมากครับ ครับมาลองเทสกันครับ วันนี้ลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับ พอดีผมมีตรงรุ่นพอดีนะ แกนสีข้าวนะครับ แกนสีข้าวผมใช้ของแซมเจ็ดเหมือนเดิมนะครับ แต่ห้องเป็นของ ตรงรุ่นนะครับ แซมห้ากับแซมเก้าใส่กันได้นะครับ ดูครับข้าวสกปรกมาก ขนาดไม่มีตะแกรงร่อนนะครับ ข้าวสกปรกมาก เศษฟางพวกนี้เยอะมาก แต่ดูการไหลครับการทำงาน ดูการทำงานนะครับอันนี้ผมปล่อยนิดเดียวเอง ดูกระแสไฟ อัดหนักเลยนะครับอันนี้คือหัวสีสั่งทำพิเศษนะครับ ส่วนใครที่สนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สองนะครับ อยากดัดแปลง เข้าเป็นระบบแซมสามนะครับเฉพาะหัวสี อันนี้ลูกค้าจะเอาไปทั้งชุดเลย ทั้ง จะถอดน็อตเบอร์สิบสองเนี่ยครับที่ยึดกับแท่นนะครับลูกค้าจะเอาไปหมดเลยนะครับเอาไปใส่ของลูกค้ามีร่อนบนนะครับ ใส่กันได้ครับตรงมาร์ค ลูกค้าจะบอกว่าจะเอาไปสีรับจ้างนะครับ แล้วก็อยากอยากได้สีเร็วๆ สีไวๆนะครับ ดูการทำงานยาวๆครับหนึ่งกระสอบ แล้วก็มีลูกค้าที่สั่งอีกหัวหนึ่งนะครับแต่รอของผมมาถึงก่อนนะครับ ส่วนลูกค้าที่ อยากจะจัดเข้าระบบแซมสาม อันนี้เป็นเครื่องของ เนี่ยครับ เครื่องของไทยท็อป นะครับลูกค้าส่งมา จะให้ผมจัดเข้าระบบแซมสามให้ ก็ส่งมาแบบนี้ได้เลย นะครับส่งมาแบบนี้ได้เลยทั้งหัวสีนะครับ ลูกค้าที่อยู่ทางไกลนะครับ เนี่ยข้าวสกปรกมากแต่ยังสีข้าวได้สะอาดอยู่ หัวสีตัวนี้เป็นของพี่ทัก พิทักษ์ศิลป์นะครับ อ อยู่พิจิตรนะครับ สั่งทำพิเศษนะครับ ก็ เครื่อง ที่ลูกค้าส่งมาที่ผมได้มาครับสีมันเก่าหน่อยนะครับผมก็เลยสาดสีเข้าไปนะครับ ลูกค้าก็เอาไปตั้งเลยครับใส่แท่นของลูกค้าแล้วก็ของลูกค้าจะเป็นชุดร่อนนะครับมันตรงรุ่นนะครับใส่กันได้เลย หัวนี้จบที่ สี่พัน สี่พันสามร้อย บาทนะครับตกลงกับลูกค้าไว้นะครับค่าส่งฟรี แต่ถ้าลูกค้าไม่เอาชุดพัดลมชุดตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย นะครับ อันนี้ผมมีตรงรุ่นพอดีก็ เอาไปในราคาที่ที่ผมซื้อมาแล้วกันนะครับ นี่เป็นข้าวเจ้าแดงที่เม็ดกลมๆเล็กๆ ดูระบบการไหลของแซมสามครับซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวานี่คือหน้าแป้นทำงานเต็มระบบมาก ก็ถ้าลูกค้าสั่งทำนะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมได้เลยแล้ว ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สองนะครับหรือว่าจะปรึกษาผมก่อนก็ได้นะครับอยากทำเป็นแบบไหนนะครับ อยากจะมีชุดร่อนข้างบน หรือว่าร่อนข้างล่างนะครับหรือว่าใส่ชุดพัดลมบดแกบด้วยเลยนะครับ ก็โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับผมสามารถดัดแปลงให้ได้ทุก ทุกรูปแบบนะครับ ดูนะครับข้าวไม่ไปทางแกบเลย กระสอบ รุ่นนี้ ข้าวล้นถัง เหมือนเดิมนะครับก็ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม นาที ขนาดเข้าไปก็ยังไม่ไม่ไปทางแกบเลยนะดูนะครับ เนี่ย นี่คือเข้าไปนะครับเครื่องสีข้าวถ้าเราใช้อะไหล่ที่ดีแล้วก็มีการดัดแปลงที่เข้าใจนะครับหน้าแปลนระบบหน้าแปลนการทำงานนะครับของแกน ล้นถัง ล้นถังนะครับ โอเคครับ ครับส่วนใครที่สาอยากได้หัวสีแบบนี้นะครับอยากได้หัวสีแบบนี้ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมได้เลย นะครับก็มีสั่งทำอีกสองเจ้านะครับ อีกสองเจ้าเดี๋ยวรออะไรผมมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ไม่เกินอีกสองวัน ครับหัวนี้ผมจะแพ็คส่งไปแล้วครับหัวนี้ไปอยู่ที่พิจิตร นะครับครับก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ